คืออะไรอ่ะ
บะแป๋เนี่ยบะแป๋บะแป๋
แปลว่าอะไร
แม่มาขายมัตตะไดเจ้า
ถั่วเหรอคะ
เอา
กำ
อ๋อเป็นถั่ว
อ๋อแม่เอาลูกเอาแม่เอาในถุงแล้วกันต้องเอาออกนี่ก็ได้นะ
อ๋อเท่าไหร่เจ้า
อันนี้มัด60เจ้า
ไส้อะไรอะคะ
มีถั่วสองแล้วงาอันหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเอามัดหนึ่ง ถ่ายเพื่อนๆนะ อันนี้มากาดกันนะคะแถวฝั่งหมิ่นเชียงรายค่ะ กาดเช้าคนก็จะเยอะแยะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เอามัดหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ
ข้าวหลาม
อร่อยวันหลังมาซื้อนะคะข้าวหลามห้วยปะก้างค่ะ
อ๋อห้วยปะก้าง
วัดห้วยปะก้างมั่งไหมคะ
จ้า60 บาท ขอบคุณนะคะขายดีขายดีนะคะ ทำไมมันอร่อยเหรอคะซื้อเยอะแยะไงคุณน้อย
ห้าบาท
ปากแผลอะไร เรียกตามเข้าไปนะคะ
อยากกินอะไร
ไหนแกงกระด้างเธอ
หาอยู่
อ๋อนู่นเจ้า แกงกระด้างไหน เป็นจังไดอ๋อนี่เหรอแกงกระด้างนี่เหรอ
แกงกระด้างใส่หอยอีกเหรอ
อ๋อ
อะไรแกงโฮะ
แกงกระด้าง
นี้
แกงโฮะ
อันไหนแกงโฮะ
แกงโฮะด้วย
เอาแกงโฮะโตย
แกงโฮะโตย
เอาเท่าใดเจ้า
ตักเท่าใด
สาวก็ได้ สาว
ได้บอกกัน แล้วอันนี้ใส่ค่ะ
แกงอ่อมหมูแกงเห็ดไก่แกงโฮะอันนี้แกงอย่างเจ้า
แห้งเจ้าก็แห้งไก่
ฮะคั่วแห้งไก่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ยำหนังเจ้า
ยำหนังอันนี้ล่ะ
ใบโกสนนะเจ้า
นี่ไงใส่ว่าแห้งเหมือนกับห่อนึ่งนั่นแหละ
ลองไหม
ลองค่ะเอานี่ค่ะเอาถุงนึ่ง
เอาซาวหนึ่งด้วยเอาซาวหนึ่ง
ที่ใส่รวมกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วมีข้าวอันนั้นไหมอ่ะ
เดี๋ยวข้าวนุ่งงาเดี๋ยวเข้าไปซื้อ
ข้าวนุ่งงามีกับเจ้า
อันนั้น60เจ้า
ก็ได้ของเยอะแยะเลย ไหนโชว์ของหน่อยสิคะ
เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
แม่ไก่เอาตะกร้ามาด้วยเห็นไหม
เอามา เขาก็มา แต่ว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ขนาดเลย ได้กินบะแป๋ เนี่ย ตอบเดี๋ยวนี้
อะไร อะไรนะ
บะแป๋ เจ๊าตื่นขึ้นมา สีมอยไปกาด
สีมอยไป
ซื้อผักกาดมาจอ ใส่ส้มบะขาม ตี้ฟักงองอ คาบเดียว คาบเดียวบ่ปอ กิ๋นผักกาดจอจ๋นต๊องไก้ต๊องป่อง
อ๋อ แป๋ด้วยเจ้า แป๋หื้อฟังตวย คนบ่ฮู้เรื่อง
สีมอย สีมอยก็คือชื่อคนนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
สีมอยไปกาดก็ไปตลาด
อ๋อ
ซื้อผักกาดก็คือผักกวางตุ้ง
อ๋อ
มาจอมาจอก็คืออาหารก็คือจอผักกาดใช่ไหม
มาจอ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่มะขาม
อ๋อ
มะขามตี้มันฟักงองอ
อ๋อ
แล้วกิ๋นแค่มื้อเดียวไม่พอคาบเดียว
อ๋อ
คาบเดียวบ่ปอเนี่ย
อ๋อ คาบเดียว
กิ๋นผักกาดจอจ๋นต๊องไก้ต๊องป่อง ก็คือว่าเขาทำแบบเยอะๆ แล้วก็กิ๋นหลายๆ มื้ออะ
อ๋อ
กาดจอตอนเด็กๆ นี่นั่ง แม่ จอผักกาดอีกแล้ว
เออ
จอผักกาดอีกแล้ว แต่ว่าตอนพอโตขึ้นมาชอบกินมาก
เออ
มันก็เหมือนจับฉ่ายเนาะ แต่ว่ามันจะแบบ มันจะมีความเปรี้ยวของมะขาม
อร่อยนะ
บางคนก็จะใส่มะเขือเทศด้วย
ไอ้ผักที่ใส่นี่มัน
กวางตุ้ง
มัน เออ ใช่ไหม เขาบอกว่า
กวางตุ้งล้วน
เรานึกว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งคือผักกาดจอ
อ๋อ ใช่จริงๆ
เออแล้วเอาผักกาดจอมาทำอย่างนี้
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือกวางตุ้งเลย
กวางตุ้งเลยใช่ไหม
จอก็คือเป็นเวิร์บตัวหนึ่งใช่ไหม
คำว่าจอก็คือว่า
เอามาทำ
ต้มให้มันนานๆ หน่อย
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถจอผักกาด จอผักกูด จอผัก ผักทุกอย่าง เมื่อกี้ก็เห็นที่ตลาดนะ
คนนี้เขาเป็นคนเหนือแต๊ๆ เจ้า มาจากจังหวัดไหนเจ้า
กำละ 10 บาท เจียงใหม่เจ้า เจียงใหม่ สาวเจียงใหม่เจ้า
อ๋อ น่ะ
สาวเจียงดาว
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ แม่ อ่ะ
อ้าว งาขี้ม้อนนะคะทุกคน
วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ
ข้าวหนุกงา
ข้าวหนุกงานะคะ
ข้าวหนุกงา
เป็นอาหารของทางเหนือใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกจริงๆ แล้วคือเราต้องไปคั่วก่อนเนาะ คั่วนิดนึงค่ะ ให้มันโดนความร้อน มันจะหอมขึ้น
ชอบมาก เพราะว่างาขี้ม้อนมีประโยชน์มาก
มากค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำ
เอามาตำ
นะคะ ตำ ตำนิดนึงให้มันแตกค่ะ ให้มัน
คั่วเสร็จแล้วตำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลืออะไรก็ได้นะ
เนาะ อันนี้
เกลือดำ เกลือดำมีประโยชน์
โอเค ค่ะ
นิดนึง อันนี้เพื่อนเป็นคนเชียงใหม่นะเจ้า อู้เมืองดีกว่านะเจ้า อู้เมือง
ตอนนี้เราก็จะไปนุก นุก นุกก็คือว่าทำให้มันคลุกนั่นแหละ
ก็คือเอาข้าวเหนียวนะคะ
เนี่ย
ข้าวเหนียวที่นึ่งแล้ว
นุ่มๆ นะ
เอามานุกก็คือคลุก
เอามาคลุก
ตำเลย
เดี๋ยวเราจะตำเลย มันเป็นให้มันคลุกกันนะคะ แต่พอดีว่ามันร้อนๆค่ะ ดีมากเลย เห็นไหม
อ๋อ
แล้วมันก็เข้าไปแทรกเข้าไปในข้าวเหนียว
ต้องใช้การตำ ถ้าเรามาขยำเฉยๆ
มันก็ไม่เข้าไง
อ๋อ
งามันไม่แทรกซึมเข้าไปในนี้อะค่ะ เนี่ย
โอ้ย ง่ายๆเองนะ
ง่ายๆ กินได้เลยเจ้า เจ้า งา
แล้วคนเหนือเขากินกันยามไหนคะ ยังไง
กินตอนเจ๊าเจ้า อ๋อ ข้าวหนุกงากินตอนเจ๊าอุ่นๆ แบบนึ่งข้าวเหนียวเสร็จใหม่ๆ ก็เอามาตำเลย อะไรแบบเนี้ย ใส่กับงาเลย
มิน่าล่ะคนเหนือเขาถึงได้ผิวพรรณอะไรสวยนะ เขากินพวกงา มันมีประโยชน์หรือเปล่า
สวยงามงา
นะ
ได้ก้อนหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะเจ้า
อันนี้เสร็จแล้วเจ้า
เอาแล้วมัน
เอาใส่ก้อน
มันครบแล้วยังอ่ะ มันอยู่
ครบแล้ว มันอยู่ข้างใน เดี๋ยวเขาตำใหม่ อันนี้มันยังเหลืออยู่นี่เห็นไหมเนี่ย มันต้องตำแบบเนี้ย แบนๆ ให้มันแทรกเข้าไปในเนี้ย
อ๋อ เออ ง่ายดีนะ ไอ้เราก็ไปซื้อ
แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลย
หนิงชอบซื้อกินไง หนิงไม่รู้ว่าทำยังไง
ทำง่ายๆ ก็คือคนเขาก็ไม่มีครกไง อันนี้เราก็มีอยู่แล้วใช่ไหม ครกของเราอะ นี่ไง
เออ มันนิ่มดีแม่
ทำไมต้องเอามาตำไปอ่ะ เอาอันนี้มาตำใหม่
ตำแล้วมันจะอร่อยแม่
อร่อยดีแม่ชิมดิ
อันนี้ก็ไม่ตำเหรอ
เอามาชิมเร็ว สดๆ ร้อนๆ เลย
เขาเรียกข้าวอะไรนะ
ข้าว
ข้าวหนุกงาแม่
กินได้เลยกบ
ข้าวอะไรนะ
นุกงา นุก นุก
นุก
นุกแปลว่าอะไรวะ
คลุก แปลว่าคลุกแม่
อร่อยอ่ะ
ก็อร่อยไง
ลำลำ
ดีนะ
แต่เค็มไปหน่อยอ่ะ
ใส่เกลือเยอะ
มันบางส่วนก็ไม่เค็ม ฉันไม่ได้กระจายทั่ว
ทำมา
นี่มันไม่หวาน
ต้องใส่เนาะ ใส่ไอ้มะพร้าวนะ
ถูกใจแม่
ไม่ ไม่ มะพร้าวทำไมล่ะ มันมีความมันจาก
ไม่ เขากินงาค่ะ นี่คืองาขี้ม้อนเนี่ย
นี่มันคืองา
ประโยชน์
ใส่มะพร้าวอะลงไปใช่ไหม มะพร้าวขูดฝอยๆ
เอาเหรอ คนละสูตรเหรอ
เออ แต่ทางเหนือก็กินอย่างนี้เนี่ย
นครสวรรค์มีสูตรด้วยเหรอ อันนี้มันเป็นของทางเชียงใหม่นะ
อธิบาย
แกงกระด้าง คำว่าแกงกระด้างเขาคือแกงเนาะ พริกแกง แล้วก็ทิ้งไว้ เราแกงเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเป็นวุ้น เป็นเจลลี่แบบเนี้ย มันกระด้างมา เห็นไหม
นครสวรรค์อีกแล้ว
ตลอดอะ ตลอดอะ
มันแกงอะไร
เดี๋ยวฉันไล่เตะกลับไปอยู่นครสวรรค์
มันมีอะไร
มันแกงอะไร
วัตถุดิบมีอะไร
ก็คือจริงๆ ก็คือเอาเนื้อหมูส่วนที่มันเป็นเอ็นอะ เป็นเอ็นอะ มันถึงกระด้างอะ เป็นคอลลาเจนเนี่ย ตรงเนี้ย ก็คือว่าหนังหมู หูหมู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่มันมีโครงกระดูกเนาะ เจลาติน แล้วก็มาผัดพริกแกง
อ๋อ ใส่พริกแกง
ผัดพริกแกงธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็แกงใส่น้ำใส่อะไรเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตั้งทิ้งไว้เนาะ ที่ในอากาศเย็น
แล้วถ้า
ใส่ตู้เย็นกัน
ถ้าสูตรนครสวรรค์เขาก็จะใส่
ไป ไป ไปค่ะ ไป
คนจีนเขาจะ
จังหวัดอะไรลูก
แม่ แม่ลองชิม
รสชาติมันต้องเป็นยังไง
อร่อย
เผ็ดอะไรเงี้ยเหมือน
มันเผ็ดหน่อยๆมันเป็นพริกแกงอ่ะ
ไหนลองชิม
อันนี้ของช้อนหนึ่ง
เอาอีมันต้องกิน
เหนียว
นี่
ดูวิธี
มันเอาข้าวเหนียวมากุ้ยแบบอี พอคีบเนาะข้าวเหนียวเนาะเวลาเรากินอ่ะอย่างเงี้ย เราคีบ
เหมือนกิน
แบบนี้
อาหารนี่เขาก็ปรับเปลี่ยนไอ้นั่นนะเขาแบบว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ
ลำแต๊ลำว่า
แล้วก็มาใส่เครื่องเทศของตัวเองกันนะเนาะ
ปรับปรุงกันนะ
แม่ทางใต้
จะทำหน้าหนาว
จีนก็มีค่ะเขาเรียกหมูพะโล้ธรรมดาเนี่ยค่ะเข้าตู้เย็นทิ้งไว้
เอาตู้เย็นแล้วมันก็จะเป็น
อ้าวกบแกอย่าพูดมาก อันนี้เจ้าน้ำพริกน้ำปูน้ำพริกน้ำปู
อันนี้ อันนี้นครสวรรค์ไม่มีค่ะ
น้ำพริกน้ำปู
อันนี้น้ำพริกหนุ่มเจ้า น้ำพริกหนุ่มเจ้า
แม่เขาก็เอาไอ้เนี่ยเอาปูมาตำตำตำแล้วก็ใส่
รู้จักเจ้า
ตำทั้งตัวเลยนะแม่นะ
ปูดำใช่ไหม
น้ำพริกปูน้ำพริกปู
เอาเฉพาะน้ำมันออกมา
ก็คือปู
ปูสดปะปูสุกไหม
สุกค่ะสุก
อ้าวน้ำปูอะนิงไม่รู้จักน้ำปูอีกแล้วกบ
ปูนาเนี่ยไง แล้วก็เอามาตำใส่
ที่กินส้มตำอ่ะนะ
เออนอกจากว่าเขา
ต่อไปต่อไปนิงไฮไลท์อันนี้
นี่อะไรก็เหมือนกันไม่ใช่
อันนี้หนุ่มสองอันกินเยอะ
โอ้โห
แล้วอะไร
อันนี้
แกะไม่หมดทุก
ไฮไลท์น้ำพริกป่าจีเอ้า
เอ้าหนุ่ม
มันไหนอะป่าจีหายไปไหน
เขาหยิบผิดอย่างนั้นนะ
อีแม่ ว่าคั่วโฮะ
อะไรนะคะ
คั่วโฮะ
นี่แกงโฮะ
อันนี้คั่วแฮม
มันคือแกงโฮะแต่มาคั่วแบบ
นั่นแหละ
แห้ง
ทางภาคเหนือเขาจะเรียกคั่วโฮะ
คั่วโฮะ
เพราะมันต้องไปคั่ว อันนี้เรียกว่าคั่วแฮม
อะไรนะ
คั่วแฮม
แฮมไม่ใช่แฮม
แฮมก็แปลว่าการทำให้ reduce the water อ่ะก็คือว่าทำให้มันแห้งอ่ะก็คือว่าตอนเราใส่ <laughs> เยอะใช่ไหม
คือเธอเป็น
ให้มันแห้งขึ้นอ่ะแห้งลง
เธอเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษค่ะ เธอก็เลยได้ศัพท์ภาษาเอาเนี่ยสอนนักเรียน
แฮมแฮม
เอาภาษาอังกฤษ
แฮมอ่ะคือทำให้มันแห้งทำให้มันงวดอ่ะ
คือใส่แม่
ใส่อื่นอย่างอื่นก็ได้ตำลึงตำลึงได้หมด
ที่ซื้อมานี่เพราะว่าใบประหลาดประหลาดแม่
เออใบโกสน
คน
ใหญ่อ๋อใบลายๆนี่
คนเหนือก็ชอบกินใบโกสน
นี่ใบโกสนนะอร่อย มันจะขมๆหน่อยค่ะแม่
ได้ไหมแม่กินได้ไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไก่นี่กินเข้าไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละแต่มันจะขมนิดนึงค่ะแม่
เขาปลูกทุกบ้านเลยแม่ใบโกสนนะก็ไว้กินเนี่ยไอ้โกสนสวยๆอ่ะ
เออใช่ไหมโย
แต่ได้ทุกโกสนไหมเอาน้อยมันมีเยอะนะโกสนมีหลายพันนะ
ทุกอัน
ทุกอัน
มันไม่มียางไม่มีอะไรหรอ
มันยอดมัน
เนี่ยปลูกไว้เยอะเหมือนกัน
อร่อยอ่ะ
เหรอ
เอาไปแกงแคก็อร่อยโกสนอ่ะ
ลอง
เบิบกับมือ
เอาไม่ต้องใช้ถ้วยชามเลยเหรอ
ไม่ต้องเปลืองเอาแบบนี้นี่จะเอาผักอันนี้นะนี่ฮ้องว่าบะแปบบะแปบเจ้าเอามายำนี่จะลำขนาดบะแปบ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวธรรมดาเนาะถั่วเมืองเนาะนี่ก็บะเขือ
นี่น้ำปูใช่ไหม
บะเขือมักขนาด
ลิ้นคนใต้เรายังชอบ
เนาะแล้วอันนี้เจ้า อันนี้ก็คือฟักแก้ว
ฟักแก้ว
ฟักทอง
ทางเหนือเขาเรียกว่าฟักทองไอ้ทางนครสวรรค์
เรียกฟักทอง
ฟักแก้ว
อ้าวอันนี้เจ้าเขาจะปากันกินเสลียมเสลียมเสลียมคือสะเดา
นครสวรรค์เรียกว่าสะเดา
นี่ กิ๋นสี่เหลี่ยมกับน้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวก่อนเน่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ เอาอีก
สี่เหลี่ยมดีกว่า
ว่า
อันนี้มันเข้ากันหมดเลย
แม่บอกสี่เหลี่ยม ตอนแรกเราว่าเราเอาที่ปาจีมาไง
แม่บอกสี่เหลี่ยม
มาผิดอ่ะ นี่อย่างนี้เจ้า
เจ้า อ๋อ สี่เหลี่ยม
เนี่ยลดน้ำตาล
แม่บอกว่าลดน้ำตาลดีใช่ไหม
เรากินกับน้ำพริกน้ำปู
แม่ก็เลยมาม่วนกับพวกนี้ด้วย
อร่อย อร่อยเนี่ย
นี่ของเชียงใหม่อร่อยจริงนะ
อร่อยนะ
ไก่กินอันนี้เลยไก่
เอาแม่ลองชิม
ถั่วพูอ่ะ
แม่ลองชิม
ไปเก็บมา
แม่ลองชิมอันนี้
มีแค่สองอันหมดแล้ว
มา มา
ที่ต้มหมด
มันก็เหมือนกับไอ้เนี้ยขาหมูเนาะ
ใช่ค่ะ
ขาหมู
แล้วก็มาทำให้เย็นๆ
อุ้ยน้ำพริกหนุ่มที่นี่แบบ
อร่อยนะ
สุดยอดอะ
ไปอร่อยเหรอ ซื้อกลับบ้าน
ก็ย้ายมาอยู่นี่สิคะ
ห่อบ่ ห่อไปอันนึงปะ
ห่อไปสิ เอาเก็บไปสิ เพราะว่าอย่าเหลือกินไม่หมด หนิงกับแม่ไม่กิน
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย สามอันเนี้ย
ห่อเราซื้อมันจะจืด รสชาติดีมาก นี่อร่อยแซ่บอะ
คลิปนี้คงต้องขอลาแค่นี้นะคะ เพราะว่าวุ่นวายมากกับการกิน
แม่ แม่ แม่กินอันนี้ มะเขือเนี่ย น้ำพริกหนุ่มค่ะแม่ แม่ลองเผ็ด
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้ความสุขกับแม่นะคะ
แม่ลองกินอันนี้
มะเขือ มะเขือ ใส่นี่ ใส่นี่
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความสุขกับแม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
ตำมะเขือ
อ่ะ น้ำพริกหนุ่มเผ็ด
แต่รสชาติดีมากเลยแม่ ใช้ได้เลย ไก่น่าจะ
มีคนภาคเหนือชอบเผ็ด
เฮ้ย
เอาดึงไปให้แม่
กบ อันนี้กินกับน้ำพริกน้ำปู
อันนี้นุ่มเหรอ
อันนี้อะไรไม่รู้ มะเขือ
ตำมะเขือ กินมะเขือ
มะเขือน้ำปูอร่อยกับผัดถั่วพูเนี่ย